ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืม Subscribe
และกดกระดิ่ง
กิ้ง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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ วันนี้อยู่กับชมพู่แล้วก็พี่ธัญญานะคะ
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ มาเป็นครอบครัวเลยเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่แน่
อืม
ๆ นะคะ เราไม่พูดข่าวนี้ไม่ได้เลยนะคะ น้องปราง
น้องปราง
ใช่น่าสงสารมากเลยถ้าเกิดว่าใครได้ดู instagram ของน้องเบนนะคะ ก็คือเอ่อน้องปรางเป็นลูกน้องเบนแล้วก็พ่อมิก
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งเกิดอาการแพ้อย่างหนักนะคะ ซึ่งบอกว่าคือลูกอ่ะภายใน สิบ นาทีเนี้ย น้องปรางแบบเหมือนสลบไป สามทีอ่ะ
บวม หายใจไม่ออกแล้วก็สลบ่ฟื้นสลบฟื้นอยู่อย่างนั้นนะนะคะพ่อมิกร้องไห้ตลอดทางเลย
ใช ใช่ค่ะ
แล้วพี่เบนซ์เนี่ยนะคะ ก็เลยโพสต์ภาพลง instagram นะคะ พร้อมกับข้อความว่า น้องปราง แพ้เฉียบพลัน หน้าบวม ตัวบวม หายใจถี่แล้วหลับไปเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นภายใน สิบ นาทีพ่อมิกเป็นห่วงลูกจนร้องไห้เลย ตอนนี้ยังรอผลอยู่ว่าแพ้อะไร รู้ผลอาทิตย์หน้าเลย นอนโรงพยาบาลมาสองคืน พี่ปริมดูแลน้องดีมาก รักกันมากตอนป่วยนี่แหละ แต่ตอนนี้น้องปรางดีขึ้นแล้ว กลับบ้านได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าพวกพี่ๆ
อืม
ป้าๆ ลุงๆ นะนะอาอาทุกคนนะคะ ขอส่งกำลังใจไปให้น้องปรางนะคะ ขอให้หายไวๆ และขอให้รู้ด้วยว่าครั้งนี้แพ้อะไร
เนาะ
เนาะเพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยเกิดไปเจออีกเราจะได้แบบป้องกันได้ทันท่วงที
เพราะว่าในกรุ๊ปไลน์ในกรุ๊ปพิธีกรของเราเนี่ยนะเมื่อวานก็ส่งความเป็นห่วงไปให้พี่เบนซ์น่ะนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าแพ้อะไร
ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่นอนนะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้น้องปรางเป็นเด็กที่แพ้เยอะอยู่ละ
ใช
แต่ว่าครั้งนี้ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหน
่
พี่เบนซ์น่ะตอนแรกกลัวว่าจะโดนแมลงอะไรก็ไม่รู้กัดแล้วลูกแพ้ตอนนี้ก็รอผลตรวจออกมาอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่เบนซ์แล้วก็พี่มิกด้วยนะคะ
อืมค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาที่ข่าวหนึ่งนะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กิ้ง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 
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง